การต่อสู้ของหมาป่า ทอเรสเขาไม่เคยคิดที่จะยอมแพ้ เขาล้มคู่ต่อสู้ของเขาได้อย่าง perfect ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของวัน พรุ่งนี้ฉันก็จะได้ลงไปสู้อยู่ตรงนั้นแล้ว
คาลี ถามจริง นายชอบผู้ชายใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอนครับ ทำไมถึงถามแบบนั้นล่ะ
โดยปกติแล้วเมื่ออยู่ต่อหน้าฉัน ผู้ชายมักพูดไม่ค่อยออก ที่ฉันถามเพราะเห็นนายใจเย็นเกินไปนะเนี่ย นายไม่รู้สึกประหม่าบ้างเลยเหรอ ฉันได้ยินมาว่านักสู้หลายคนตายในการแข่งขันรอบแรก บางทีพรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่ได้เจอนายอีกก็ได้
ผมไม่ใช่คนสูงศักดิ์แบบคุณ ผมไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วครับ
ฮ่าฮ่า นายนี่ปากเก่งจังเลยนะ หรือเป็นเพราะนายคือนักสู้นายเลยปากเก่งแบบนี้ หากพรุ่งนี้นายชนะ ฉันจะอุทิศตัวเองเพื่อชัยชนะของนาย
ไม่ต้องกังวล ยังไงผมก็ต้องชนะ ในที่สุดก็ถึงรอบของฉันแล้ว วันที่คาลีต้องลงแข่ง ร่างกายของเขาเปลี่ยนไปมากจริงๆ กล้ามเนื้อหลังและไหล่ของเขาใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า นักสู้รุ่นเก่าที่ได้รับชัยชนะมาแล้ว 21 ครั้ง ชีชากำแพงเหล็ก นักมวยจากค่ายวาตีแมน คู่ต่อสู้ของชีชาดูเหมือนคนแค้ก็จริง แต่เขาคนนั้นเคยล้มคู่ต่อสู้ที่มีประสบการณ์มาแล้วหลายคน คาลีนักมวยจากค่ายกาดอปคิดว่าฉันมาที่นี่เพื่อดูการต่อสู้ห่วยๆหรือไง เจ้าเปียกนั่นอย่างกับหนูท่อ มันจะทำอะไรได้
คาลีต้องชนะได้แน่
ผลลัพธ์มันชัดเจนอยู่แล้ว นักสู้ที่ชื่อว่าซีซ่านั้นได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง บางทีในอนาคตเขาอาจจะเป็นแชมป์ที่หาคู่เปรียบได้ยาก ขอโทษนะครับ
ฉันไม่ชอบสถานการณ์แบบนี้เลย เพราะงี้แหละฉันถึงไม่อยากมาที่นี่ แต่ฉันคิดว่าเด็กของเราอาจจะชนะได้นะ
นักมวยนั้นใช่ท่วงท่าและร่างกายในการต่อสู้ ผมไม่รู้นะว่ามีใครเคยบอกคุณหรือเปล่า แต่ผมนั้นเคยสู้กับนักมวยมาหลายคนแล้ว
น่าสมเพชจังเลยนะ ไอ้พวกชอบคุยโม้เรื่องตัวเองเนี่ย ทำไมเราไม่ลองมาเดิมพันกันหน่อยล่ะ ฉันจะเดิมพันฝั่งเด็กคนนั้น ถ้าเขาแพ้ พรุ่งนี้ฉันจะอยู่กับคุณทั้งวันเลย
ถ้าผมแพ้คุณ คุณจะให้ผมทำอะไรล่ะ
ฉันเห็นสร้อยคองานฝีมือสวยๆที่ร้านแผงลอยที่ฉันไปเมื่อวาน
ตกลงครับ ผมยอมรับการเดิมพันทันที คุณอาซิเลีย
ง่ายเกินไปแล้ว นายคิดว่าฉันจะสนใจนายจริงๆหรอ นายน่ะกำลังเดิมพันว่านายจะแพ้อย่างแน่นอน
รอบนี้ฉันคงเอาชนะได้ง่ายๆเลยสินะ กลับไปโทษอาจารย์ตัวเองเสียที่เขาเอานายมาลงแข่งในครั้งนี้ น่ารำคาญ นายใช้ปากของนายสู้หรือไง หุบปากเน่าๆของแกแล้วเข้ามาซะ ได้เลยไอ้เปียก อย่างที่คิดเขามีกล้ามเนื้อที่เปรียบเสมือนเหล็ก และยังมีผิวหนังที่หนา เขาคงไม่ล้มลงง่ายๆ แม้ฉันจะชกไปที่กรามของเขา มาแล้ว นายนี่มันหลบเก่งนี่หว่า ฉันจะทำให้แกหลบไม่ได้ อีกเป็นครั้งที่3เยี่ยม มันจบแล้วล่ะ คุณอาซิเลีย การเดิมพันของเรา อะไรกัน อะไรที่มันบ้าไปแล้ว อะไรที่มันอะไรกัน เป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะ นั่นเขาหรือเปล่า คนที่เคยชนะนักมวยของค่ายโดแมน ฉันได้ยินมาว่าเขาเอาชนะได้ ทั้งๆที่ได้หลับตาสู้ด้วยนะ ฮะ เรื่องจริงเหรอ ฉันจะทำยังไงให้เขาล้มในหมัดเดียวได้ยังไง หรือต้องสะสมความเสียหาย ทำลายกล้ามเนื้อของเขาไปเรื่อยๆฉันจะมีแรงพอที่จะโจมตีเขาถึงตอนนั้นได้หรือเปล่า หลังของเขา ตับของเขา ไอเด็กเหลือขอนี่ ฉันจะพลาดโอกาสนี้ไม่ได้ เข้าเป้าไปแล้ว เขาเล็งไปที่จุดอ่อนของร่างกายคือซี่โครงล่าง โดยใช้การบิดของร่างกายช่วยนำแรงทำให้หมัดหนักขึ้น ดูเหมือนผลจากการฝึกกล้ามเนื้อของเขาเริ่มจะออกผลแล้ว ไม่คิดเลยว่าร่างกายที่บอบบางของคาลีจะพัฒนาขึ้นได้มากขนาดนี้ เขารู้ดีว่าแรงโดยตรงของเขามีไม่พอ ใจเขาก็ใช้น้ำหนักการโจมตีฝ่ายตรงข้ามสวนกลับแทนทำให้หมัดของคาลีที่โจมตีออกไปแรงขึ้นหลายเท่า นายเติบโตขึ้นมากเลยสินะคาลี เอาเลยไอเด็กน้อยล้มมันลงให้ได้ พวกเราให้กำลังใจนายอยู่นะ มันเจ็บมาก กล้ามเนื้อของเขาแข็งแรงเกินไป แต่มันกำลังแตกสลาย นี่ไม่ใช่หมัดปกติ นี่คือหอกที่เจาะทะลุทุกสิ่ง หอกที่คมที่สุด ตอนนี้แหละ ฉันจะสร้างมันขึ้นมาใหม่ ชีวิตของฉัน นี่มันเป็นไปไม่ได้
แสดงว่าฉันชนะสินะคะ ฉันจะรอรับสร้อยคอนะคะ
บ้าเอ้ย ถ้ามันตั้งใจสู้ ฉันคงไม่ต้องมาอับอายแบบนี้ เด็กคนนั้นคือนักมวยของข้า เป็นไงล่ะ เด็กที่ข้าเลี้ยงมานั้นสุดยอดไปเลยใช่ไหม นี่เขากำลังอุทิศชัยชนะให้กับข้า เขารู้จักวิธีขอบคุณข้าด้วยสินะ ฉันทำได้ ฉันแข็งแกร่งขึ้นแล้ว การชกของนายรอบนี้ทำได้ดีมากเลย ผู้ชมและขุนนางทุกคนต้องประทับใจในการชกของนายแน่นอน ขอบคุณครับ เอามือไปแช่น้ำไว้ อย่างที่คิด นายต้องเป็นนักชกที่มีอนาคตไกลแน่ ไม่คิดเลยว่าจะเจ็บขนาดนี้ ถ้าหากฉันฝึกชกต่ออีกนิดแล้วก็กระดูกฉันพังแน่ นายยังมีร่างกายที่เปราะบางเหมือนเดิมเลยนะ นายใช้สมองของนายจนเอาชนะมาได้ นายทำได้ดีมากเลยล่ะ คาลี นายชนะ ฉันก็ต้องชนะเหมือนกัน หยุดสั่นก่อนเถอะ ถ้าอยากจะชนะ หายใจเข้าลึกๆ อย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไป ตอนนี้เสียงฝูงชนดังก้องอยู่ในหัวผมเต็มไปหมด มันทำให้ผมหายใจไม่ออก ตอนนี้ผมแทบจะบ้าตายไปแล้ว เขาดูตื่นตระหนกมาก แต่ก็สมแล้วล่ะ กับคนที่ดูเปราะบางอย่างเขา เจ้าตั๊กแตน อย่าไปคิดมาก นายก็แค่ตีตัวออกห่าง แล้วก็ใช้แขนยาวๆของนาย ให้เป็นประโยชน์เหมือนนัดที่ผ่านมา จะไม่ให้ฉันคิดมากเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอก ยาฮูฉันก็เอาชนะได้เหมือนกัน น่ารำคาญ ขอบคุณมากคาลี เพราะสิ่งที่นายบอกฉันเอาชนะมาได้ นั่นสินะ ฉันแข็งแกร่ง ฉันแข็งแกร่งที่สุด ฮ่าฮ่า ถึงจะทำตัวสิ้นหวัง แต่เขาก็มีพรสวรรค์มากเลยสินะ
นายต้องได้เห็นหน้าของเขา ทั้งแดงทั้งสั่นอย่างกับเจ้าข้าวแน่ะ
ถ้าผมแพ้คุณจะทำยังไง
นายไม่คิดจะอวดเลยเหรอว่าตัวเองชนะ แต่แบบนี้แหละที่ฉันชอบ นายสมควรได้เป็นบอดี้การ์ดของฉันตลอดไปจริงๆ
นั่นมันก็ใช่ แต่คุณหนูอาเซเลียนั้นใจเด็ดจริงๆเลยนะครับ
ฉันจะคิดว่ามันเป็นคำชมก็แล้วกัน ไปกันเถอะ คาลี
โอ้ อาเซเลียอยู่นี่เอง มีแขกมาตามหาเจ้าน่ะ
แขกเหรอ ใครกันที่ทำให้ท่านตื่นเต้นได้ขนาดนี้
เขาเป็นลูกชายคนที่สองของเขาโจเซฟ เขาเป็นหนึ่งในคู่หมั้นของเจ้าที่ข้าคิดว่าเหมาะที่สุด ผู้หญิงผมแดงคนนี้ ฉันจะเอาเธอมาเป็นของฉันให้ได้ ให้ผมได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการ ผมชื่อไวเลนโจเซฟ บุตรชายคนที่สองของเขาโจเซฟ วินเลนโจเซฟ บุตรชายคนที่สองของโจเซฟ
เขารู้ว่าฉันเป็นคุณหนูตระกูล บารอนที่ไร้อำนาจ เขาก็เลยเริ่มอวดดีเลยสินะ
ตระกูลโจเซฟเป็นตระกูลที่มีอิทธิพลอย่างมากในการเมืองส่วนกลาง
พ่อของฉันเขาต้องดีใจมากแน่ๆ ที่เขาสมัครเป็นคู่หมั้นของฉัน ทำตัวอย่างกับสุนัข น่าสมเพชจริงๆ
นี่คือสร้อยคอทับทิมที่ผมสัญญากับคุณเอาไว้ อย่างที่คุณพูดสร้อยนี้สวยมากจริงๆ หากคุณได้ใส่มันคงจะเหมาะกับผมสีแดงของคุณมาก
น่าละอายใจ ขอบคุณที่รักษาสัญญานะคะ เป็นเกียรติมากจริงๆ
แม้ว่าผมจะแพ้การเดิมพัน ถ้าหากไม่รังเกียจคุณช่วยไปเดินกับผมสักหน่อยได้หรือเปล่า
ได้ยินแบบนี้แล้วอยากจะวิ่งหนีจริงๆ
ดูเหมือนว่าเธอจะอายนะครับ เราจะรีบพาเธอไปเตรียมตัวทันทีครับ รบกวนด้วยนะครับ
ท่านพูดอะไรของท่าน หนูไม่อยากจะไปเดินเล่นกับคนแบบนั้นหรอก
อาเซเลีย รอเดี๋ยวสิ ลูกไปกับเขาสักครั้งเถอะนะ เห็นแก่พ่อคนนี้ที บางทีลูกอาจจะเจอด้านดีๆของเขาก็ได้ และพ่ออยากให้ลูกได้อยู่ที่ดีๆ มากกว่าอยู่ที่เมืองออฟกัน
แค่ครั้งเดียวนะ หลังจากนี้หนูจะขอไม่เจอหน้าเขาอีก
เป็นผู้ชายที่น่าสมเพชจริงๆ เขาเปิดศูนย์ฝึกอบรมโดยไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับการชกมวย และยังสนใจแต่ผลประโยชน์ที่จะได้รับกับตัวเอง เด็กฝึกงานก็ขายที่นี่ ยังจะมาขายลูกตัวเองอีก ทำไมนักมวยถึงมาอยู่ที่นี่ ไม่น่าแปลกใจเลย ที่เขาจะกล้าเดิมพัน อะไร มันรู้สึกสกปรกสมรู้ร่วมคิดกัน เพื่อที่จะทำให้ฉันขายหน้าใช่ไหม ต่อมาสิ ไอ้ท่าโสโครกแกนะมันก็แค่โชคดี เท่านั้นแหละ อีกไม่นาน นายจะตายคาสนามนั่นคอยดูเถอะคุณอาซิเลีย เราไปกันเลยไหมครับ ดูไอ้เด็กนี่สิสามหาวชะมัด